มาแล้ว
ไหนอะ เฝ้าเลยเนี่ย
เป็นไงแบทคิดว่าไงให้มันผับบ้างหน้า ดีดูดิ
โอ้โห
ตูไม่มีแล้วผมดูดิ
อ้าว
ตูน้องหน
ไม่ใช่กระจกอ่ะเนี่ย
อะไรผมก็ไม่รู้ สวยตรงนี้ดูดิโอ้โห กาแล็กซี่ก็ไอตรงข้างหลังก็จะมีแบบเป็นทางเดินอ่ะสวย
ๆเชฟ
ๆชนชั้นวรรณะเลย
โอ้ยวิวอย่างดี
ข้างล่างข้างล่างมันจะเป็นที่ทำแบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ ห้องประธานสภา เรานั่งด้วยกันอ่ะโอ้โหอย่างที่
แต่ชื่อ
เดี๋ยวได้รู้ว่าคนเยอะของจริงอะมันยังไง
ได้ครับสุดหล่อ
เก่งเลยครับสุดหล่อ
อ้าวอ้าวแล้ว
ให้โง่
เฮ้ยผมโง่จริงผมโง่จริงเชื่อป่ะเดี๋ยวพวกผมอะหลังหลัง
ผมผมโง่จริง
ผมบอกก่อนนะเดี๋ยวพวกผมหลัง
แต่ก็ไม่ได้เก่งกับคนที่เข้าเซิร์ฟอะครับ
พูดเลยหลังสองทุ่มโดนใบทุกคน
ไม่ไม่คือแล้วจะมาอวดจะมาโชว์อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้อวดไม่ได้โชว์อะไร
ไม่ได้โชว์อะไรไม่ได้โชว์อะไรมันเป็นก็ต้องโดนอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ขิงหรอกครับโทษทีเป็นข่าครับไม่ได้ขิงครับโทษทีเป็นข่าครับโทษที
ไอ้เหี้ย
โทษทีเป็นข่าครับ
ไม่ใส่ทำไมต้องใส่อ่ะ
ไม่ใส่จะมาทำไมวะ ไปเรียกไม้ครบนะไปเรียกไม้ครบนะพวกผมอ่ะมีปืนอยู่แค่สองสามกระบอกอ่ะพวกคุณมีตั้งเยอะอ่ะเอออยากรู้ว่าอยากรู้ว่าจะไหวจริงหรือเปล่าอ่ะ
ล่วงเลยนะ
แมปกูยังไม่ทันโหลดเลยอย่าล่อกูละ ไม่ทันโหลด
ไอ้นี่อุตส่าห์อุตส่าห์ขึ้นบอกให้ขึ้นมาไม่ไม่ต้องครบไม่ต้องครบรอข้างล่างพอ
ก็คอมกากก็คอมกากอะครับทำไงได้อะคอมผมกาก
ปืนน้ำลายเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเราล่า
เอ๊ะสองทุ่มครึ่งไม่ได้ว่ะ
จริงครับผมผมพูดไปเลยผมไม่อายด้วยสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวพวกผมล่าเองครับทุกคน
เอาหมดเซิร์ฟอะเอาหมดเซิร์ฟอะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้เยอะเยอะยังไงครับ
โทษทีครับไม่ชอบ
เยอะเยอะเหรอเยอะเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเยอะกว่าเดี๋ยวคอยดู
เยอะเยอะเหรอเยอะกี่คนอ่ะที่ว่าเยอะอ่ะ
หิวเหลืองหิวแดงหิวส้มอยากได้ทุกใบเลยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วรถแล้วรถผมก็เยอะอะครับจริงๆผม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 ก็ไม่กลัวโดนแบนด้วยอะครับรถเยอะ รถเยอะเติมเติมเยอะเหมือนกันอะแต่ไม่กลัวครับไม่อวดด้วยครับ
ใบแดงคืออะไรเหรอครับโทษที ซื้อได้เปล่าใบแดง
แล้วมันจะสื่อโชว์เฮียอะไรวะ
จะสื่อโชว์ว่าแก๊งแก๊งพวกคุณอะใหญ่ใหญ่เหรออยู่มานานเหรออยู่มานานแล้วเบ่งเกินจริงๆผมบอกให้นะ
อ่ำใหญ่อะดิ
โอ้
เห็นคนพูดอย่างนี้จะเล็กหมดคนไหน
เออไอ้เหี้ยคนอวดอ่ะคนอวดทีไรเนี่ยเท่าหนอนถ้าไม่
ใช่ ไม่แต่ของเยอะเราไม่พูดเราไม่พูดเพราะว่าเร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 าไม่เน้นของอยู่แล้ว
รู้จัก
แค่หมัดก็ชนะแล้วมั้งไอ้เหี้ย
รวมทุกแก๊งในสภาตีแฟมิลี่โฮคางิ
นี่เป็น
อ่าถ้าถ้าถ้ามีตังค์ก็มามามาเจอกันที่วัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามีตังค์นะแล้วถ้ามีถ้าถ้ามีปัญญาสอบบริษัทผ่านก็มาที่วัดได้นะครับ แต่ผมว่าผมมีปัญญาสอบบริษัทผ่านนะ
เรื่องแบบนี้
ก็มีแต่คนโง่อะครับ
แล้วก็ผมผมก็อยู่วัดนะครับ
เออก็มา
ก็เยอะกว่านี้ด้วยแต่ไม่ได้ลงประเทศเฉย
อันนี้ไม่ต้องเสลอมาพูดว่าอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้ครับผม
ผมไม่ได้เสนอผมไม่ได้เสนอผมไม่ได้เสนอผมแค่จะบอกว่าเดี๋ยวคุณมาเจอของจริงครับ ไม่ไม่รู้เหรอว่าคนคนพร้อมที่จะโดนใบอ่ะไม่รู้เหรอ
ใช่หรอ
ถ้าอยากไป
เจอปืนเยอะเหรอปืนเยอะเหรอเดี๋ยวเจอ
ก็ไม่อยาก
เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดเลยพี่มันหมดแล้วไปเปลี่ยนชุดเลยก็ได้พี่ไม่ต้องคนละ
ไอ้คันข้างหน้า
ไม่อันไหนพี่
คันสีฟ้า เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงพวกเรา
แล้วทำรู้ได้ไงว่าเป็น Legacy อ่ะ
ก็มันพูดเองอะพี่ เสียงแม่งด้วย
ใครใครรู้ป่าวว่าค้างหน้า
เอช เอ็ม กับ เอ็ม เอ็น นะ
คือมันมายังไงเริ่มจากยังไง
อะไร ก็เห็นมันยืนปากหมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเสื้อส้มเนี่ย
มันเปรี้ยวไง มันแทงผิดคนเนี่ย แล้วมันมามันบอกว่าให้เอาแก๊งเราไปตีแก๊งมันมันบอกเงี้ย
อ้าวอยู่ดีๆก็แทงเนี่ย
มันเปรี้ยว ไม่ มัน มันแทงผิดคนพี่ แล้วทีนี้มันเสือกเปรี้ยวไปด่าแก๊งไง แล้วเสือกเป็นแก๊งเราไง เปรี้ยวเองอะ
ผมเห็นพี่โคบาประกาศไง ให้ไปช่วยเฮฟวี่อะผมก็เลยใส่สูตรไปเล่น แต่ตอนพอไปถึงเฮฟวี่อ่ะเออผมเห็นพวก family เขาประมาณสามสิบสี่สิบคน ผมก็เลยถอดเสื้อแล้วใส่หัวมาเมโล
จับอย่างเท่อะ
แล้วคือมันมันแบบว่าไปเหมือนกับคนที่ไปแทงน้องมันเงี้ยแล้วผมก็พูดแล้วว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ดูคุณไปเรียกคุณจับแบบกินอย่างนั้นไม่เฟี้ยว
แต่มันก็ไม่ยอม
จับ
อยู่โซนบนแหละ ในเมืองมันไม่ได้หรอกแหลก
ของใครวะนะ
ผมชื่อแบดครับ
ทำไมคิดนานจัง
อ้าวเมื่อกี้ผมพับหน้าแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ชื่อแบดเหรอ
ครับ
แบดสมชื่อปะเนี่ย
แล้วนี่วันนี้ไปทำอะไรมาล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
เจอปะ
เขาเขาบอกเขาบอกเอ้ยมีสายสายมาบอกว่าเห็นแสงกุสาอยู่ตึกแดงพี่
เจมเบิร์อยู่ไหนพี่
เสียงวอตีแซกอะไรนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ยัง
รถยังไม่ดี
เอาจะไปแล้วครับ
พูดว่า อ๋อ
เจอกันนะครับ
โอเค
เดี๋ยวนิโก้
เจอกันครับ
นิโก้ไม่อยู่อ่ะ
กระดาษภูวิลล่าพี่กระดาษภูวิลล่าด่วนๆเลยด่วนๆเลยพี่
เยอะปะ
เขาบอกสองตัวสองตัวสองตัว
ช้านะพวกกูช้านะพวกกูอยู่กระดาษบนเลยนะ
มากกว่าสองแล้วพี่มากกว่าสองแล้วมากกว่าสองแล้วมากกว่าสองแล้ว
โอเค
เอา
ฮะ
ตกรถ
เอาโดนเพื่อนทิ้งเหรอ
โอ้ยเฮียรถมันวิ่งสอง
ไอ้แวนที่ตกรถไอ้แวนที่ตกรถ อยู่กัน
ไบอันไบอันอยู่ในวอลป่ะ
อยู่ที่เดิมกระดาษที่เดิม
เขาไปไหนกันแล้วล่ะ
เขาพุ่งมาแล้วไม่ไม่ดูผมเลยเจอกันครับเดี๋ยวมีคนหนึ่ง
โอเค
เรียก
เร็วสุดแล้วพี่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยากรู้จำนวนพวกมันบอกว่ามันมีประมาณเท่าไหร่วะ
ตึกแดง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 สองตัวตึกแดงสองตัว
ลงมาเอากูดิเฮียมึงลงมาเอากูดิลงมาดิ
อ่ะลงละมาลงละมาลงละ
เลยสัตว์
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยลงมาละมาลงมาละจีดาสีดำจีดาสีดำสีสีดำนะ
โอ้ยลงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
น้ำแตก
ลงมาดิเฮียโง่ลงมาดิลงมาดิเฮียโง่
มึงทำเฮียอะไรมึงลงมาดิ
ลงมาดิครับอ่อนอ่อนไอออนไอออนลงมาดิไอออนเนี่ยไอเฮียสีสีเท่ากันมึงก็เอากูดิมาดิไอออนไอเฮียโง่
เฮ้ยวอดิบอกยูจะพังวอดิ
อีโวอีโวจะพังแล้วพี่อีโวจะพังแล้วอีโวจะพังแล้วอีโวจะพังแล้วนะ
ใครอยากลงก่อนนะใครอยาก
หาที่ลงเลยเราอะ
พร้อมกันนะ
จะลงแล้วนะด้วยเด้อ
ลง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 
ลงแล้วพี่ลงแล้วนะลงแล้ว
บอกให้บอกยูพังลงฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งซ้ายดึงดึงไว้ดิดึงไว้ดิซ่อมรถเองดึงไว้ไปไปกินพี่
เขาลงแล้วนะเขาลงพวกเพื่อนเราลง
หายแล้ว
เออไปไปไป
จอดแล้วเอาไว้นะ
พี่ลองนะพี่ลองนะ
ลงเลย
เฮ้ยยิงบนรถป่ะยิงบนรถป่ะเฮ้ยยิงบนรถยิงบนรถมันมันยิงบนรถมันยิงบนรถฮัลโหลใช่ระโบขาวเนี่ยมันยิงบนรถอยู่
เยอะเลยยัดเค
ถอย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 ซ้ำเองถอยถอยถอยซ้ำเองถอยถอย
แต่เล่นมันดี คือมันได้แล้วชั้นสามเต็มเลย สี่แปดแปดสีดำอ่ะ ถ้าขายความ
คนที่เสกหลุดคนที่เสกหลุดคนที่เสกหลุด
ล้ม
ไอ้เฮียนี่ก่อนเอาไอ้เฮียนี่ก่อน
รอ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 
มันเอ๋อชัวร์
อืมอืม
อย่าอย่าลุมอย่าลุมตรงนี้อย่าลุมตรงนี้หาตัวอื่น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 อย่ามาลุมมันอยู่ข้างบนตึกนี่เต็มเลย
บนตึกขึ้นมาบนตึก
ไม่มาอยู่หลังบ้านคนนึง
อุ้มศพไว้อุ้มศพไว้ อุ้มศพมันไว้
มันอยู่มันอยู่ด่านฟ้ามันอยู่ด่านฟ้ามันอยู่ด่านฟ้าตรงนั้นเล่นคนเดียวพอเล่นเล่นนิดเดียว
เยอะมากดัดฟ้าเยอะมาก
ดัดฟ้าเยอะมาก
เยอะ
ขึ้นมาด่านฟ้าดิ
ตรงมันเยอะพวกหาเนี่ยสว่างสะทุนเนี่ย
อยู่ด่านฟ้าปะเนี่ย
ฟ้าด่านฟ้าเต็มเลยเกือบสามสิบ
ด่านฟ้าเต็มเลยด่านฟ้าเต็มเลย
แทงมันแทงมัน
แม่หนูตาย
จ้องมันนอกแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแบงขึ้นมา ไม่ไม่ตายเฮ้ย เอามันแก้เอามัน
แสงอุตสาหกำลังตรงไปข้างล่างกระดาษกระดาษข้างล่างอ่ะ
ร้องอย่างหมา
หนึ่ง หลังตึกแดงไปทางเส้นทางหลังตึกแดง
เอามันเอามันฮัลโหล
ตึกแดงแล้ว
มันล่วงลงไปมันล่วงลงไปมันล่วงลง
ล่างมันยิงมันยิงคนเดินมันยิงผมมันยิงคนเดิน
อุ้มศพมันไว้
โอ้ยโคตรเยอะไอ้แบ๊
ถอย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 เยียบเลยเยียบเลย
ทิพข้ามันทิพข้ามันฮัลโหลมันตายยังวะ
ดวงชะตา
สวย
สีรถนะครับ
เฮ้ยให้มันมาแล้วเฮ้ย
สุดหล่อกำลังไป
ลงมาชั้นสามลงมาลงมาใต้ล่างลงมาใต้ล่าง
ข้างบนเยอะข้างบนเยอะ
ได้
มันยังยิงเราบนรถเลย
คุยเลย
ลงลงลง
ใจเย็นใจเย็น
ลงรถไปเล่นเลยหมอไม่ชุบมัน
ใครใครใครไปหน้าเลยเฮ้ย ขึ้นมาหน่อยฮัลโหล
ตอนนี้
ตายไปซะ
ช่างครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ช่างครับ
หมอไม่ชุบมันหมอไม่ชุบมันเล่นเลยหมอไม่ชุบมัน
ช่างครับ ช่างครับ ช่างครับ
โอ้โหเหี้ยแม่งโคตรไกลว่ะ
พี่ชายครับ โอเค
ด้านบนยิงหน่อยดิ
คนไม่ต้องห่วงบูมาแล้ว อุ้ยกูโดนยิง ตายอีกตายอีกตายอีก เหลือปืนตัวเดียวข้างบน ฮ่าฮ่ากูเก็บหมดไอ้กู
ธุรการเดี๋ยวช่วยนี่หน่อยธุรการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยย้ายศพใกล้กันหน่อยพวกนี้เดี๋ยวปล่อยไว้
ปอร์เช่อะ
พวกนี้มันโดนคูณสิบสมมติตายสิบคนห้าพันห้าหมื่นคูณสิบไปห้าแสน
จุกอะจุก
เนี่ยตายกี่คนอะ
เนี่ยแล้วมาโวยวายยิงไม่ได้บ้า
เดี๋ยวชุบทศกัณฐ์ก่อนเลยนะ
คือผมผมวิ่งไปหาหมอไปหมอเดี๋ยวผมรวมศพให้นะครับเอาเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครดูจังอะ
นี่เป็นลิฟต์ที่เอากูลงเขาว่า
ปืนยิงแล้วก็โดนซ้ำเลยอ่ะ
แต่เขากลัวเขากลัวตายเขากลัวตาย
มันโหลดช้าจังวะไอ้สัส
เหลืออะไรอะ
ซ้ายซ้ายนะอยู่ซ้ายเลี้ยวซ้ายมา
ใช่ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดตัวเดียวไอ้อย่าอย่าชนอย่าชนหยุดบัมหยุดบัม
รถอะไรครับบอก
ทีเอสวันสีส้ม
ไอ้เหี้ย
ทางนี้จะพัง
หน้าตึกหน้าตึกลงนะฮัลโหล
หน้าตึกอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนหนีหนีได้หนีหนีได้หนีก่อนนะ
ขึ้นรถ
เราจะพังว่ะ
เออจริง
รอที
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
โอ้เละเลย
เล่นกันแล้วเนี่ยเล่นกันแล้วหน้าภูครับ
วิล่าหน้าภูวิล่าเลยยิงกันหน้าภูวิล่าครับหน้าภูวิล่า
ตรงไหน เยอะมากผมโดนลุมผมโดนลุม แต่รถผมมันหนาเอากูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยจอก
แพทวิ่งแพท
แปดให้ได้ครับแปดเอาให้ได้
เยอะ
แลมโบแลมโบแลมโบจะพังแล้ว
โทษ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 
เอ้ยระวังระวัง แลมโบ
ก่อนใช่ป่ะถ้าตำรวจมาแบบเนี้ย
เฮ้ยมันรู้แล้วว่าเราอยู่
เราตำรวจมาแล้วครับ
มันล้มเนี่ย ล้มมันล้มมันล้มมันล้มเอาหน่อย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 
ไหวไหมครับไหวไหม
ไม่ตำรวจมาหมีเล่นได้ใช่ไหมกูบอกก่อนเนี่ย
วิ่งเจ๊วิ่ง
แล้วเนี่ยกูยิงมาแล้วเนี่ยกูยิงมาแล้วเนี่ย
ไปข้างหน้าข้างหน้า
เอาผมมาเอาผมหน้ากระดาษบูล่า
มูตมูตมูอ่ะเหืออ่ะเหือ
แบ๊อย่าเพิ่งลงเยอะเยอะ
ด้วยช่วยแก้มหน่อยช่วยแก้มหน่อยช่วยแก้ม
ตำรวจมาระงับแล้วตำรวจมาระงับแล้ว
ต้องหนีต้องหนีว่ะแบ๊
ตำรวจช่วยผมหน่อยตำรวจช่วยผมหน่อย
เอาไปแอบดูแบบ
โอ้ดิตำรวจช่วยหน่อยตำรวจช่วยหน่อย
ดูดีนะ
กูนอนหนึ่งว้ากูนอนหนึ่งไอ้เหี้ยกูรักคนเดียว
ฆ่าตำรวจดีกว่า กูไม่ฆ่าตำรวจดีกว่าเชื่อโคตรห้าว
ฆ่าตำรวจเลยว่ะ
ฆ่าเต็มเลย
เหี้ยความบาด
โอ้โหเอาแล้ว
ถ้ามีปืนนะแบทโคตรมันตรงเนี้ย
โคตรมั่วเอา เป็นแก๊งหานี่
ไปตึกแดงแบทตึกแบน ข้างล่างเหรอ แบทลงเล่น
กันหน่อยพี่
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
แบทอยู่ไหนแบท
ใครยิงผมวะ
ยิงมันแอบยิงที่ไหนไม่รู้
น่าจะเกลี้ยงอะ
คนยิงมีคนแอบยิงมีคนแอบยิง
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค ไม่มีไป คุณเอามั้ง
ฮัลโหล ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ใครยิงวะ เฮ้ยใต้สะพานใต้สะพาน ใต้สะพานใต้สะพาน
สี่แปดแปดคันเหลืองนี่คืออะไร
เอาเฮ้ยหมอยิงนะเฮ้ยบิ๊กยิงดิบิ๊กยิง
เท่าไหร่พี่อ่ะ
ถ้าอะไร ครั้งเดียว
เกือบไป
แล้วจบไม่ได้เหรอทีนี้
ไม่ได้พี่ เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮฟวี่เฮฟวี่
เพื่อนเราหมดยังฮัลโหล
โอเคอุ้มเพื่อนเรา